สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมนำนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การลงมือปฏิบัติค่ะ นายธนากรดอนเหนือผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้อำนวยการกลุ่มศูนย์ส่วนกลางเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้นหกอาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ นายธนากรดอนเหนือได้เปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้เร่งดำเนินการนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติโดยดำเนินการตามนโยบายที่เน้นหนักในการทำงานลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น สาม แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดตั้งคลินิกแก้หนี้ครู เพิ่มช่องทางติดต่อสอบถาม เช่นแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ ไลน์ Official สี่ จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ หนึ่ง ครู หนึ่ง แท็บเล็ต ทั้งนี้ต้องสำรวจความพร้อมของโครงสร้างอินเทอร์เน็ตและความต้องการแท็บเล็ตเป็นอันดับแรก นโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองมี หก ด้านได้แก่ หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จะทำโครงการห้องเรียนเสมือนจริง สกร Learning สอง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพ สกร ตำบลสู่ห้องเรียนคุณภาพ สาม จัดตั้งศูนย์แนะแนวให้คำปรึกษา โดยจะเตรียมความพร้อมให้กับครูที่จะต้องทำหน้าที่ให้คำปรึกษา สี่ การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเติม เพื่อรับใบประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ ห้า การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา โดยจะทำโครงการสอบเทียบวัดระดับความรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หก มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ ซึ่งจะสอดรับกับโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่สกรดำเนินการอยู่แล้ว และโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำค่ะ ทั้งนี้นายธนากรดอนเหนือได้ฝากถึงผู้บริหารทุกภาคส่วนในสังกัดนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมายึดถือและปฏิบัติตามและได้กำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเคร่งครัด การลงพื้นที่ตรวจราชการให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาร่วมรับการตรวจราชการโดยให้ดำเนินการอย่างเรียบง่ายและประหยัดพร้อมทั้งส่งเสริมให้สกรทุกแห่งส่งเสริมด้านการอ่านให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปอย่างเป็นระบบเพื่อให้สอดคล้องกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ